คุณผู้สูงวัยที่กำลังรู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกายอยู่บ่อยๆ ไม่ว่าจะลุกนั่ง เดิน หรือทำกิจกรรมต่างๆ รู้ไหมว่าอาการเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องปกติที่ต้องยอมรับ แต่เป็นสิ่งที่เราสามารถแก้ไขได้ด้วยการเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เพียงสี่ท่าออกกำลังกายง่ายๆ ทำได้บนเก้าอี้ของคุณเอง
ไม้ไกลฝั่ง ช่องเสียงพูด ฟังสบาย ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเอง ในช่วงวัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิต
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไม้ไกลฝั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องที่จะเป็นพื้นที่แห่งการดูแลตัวเอง ในช่วงวัยที่ผ่านเรื่องราวมากมายในทุกมิติของชีวิตครับ ผมดิเรกผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับ สำหรับในวันนี้ ผมอยากจะมาชวนทุกท่านขยับร่างกายไปพร้อมๆกัน ด้วยหัวข้อที่ทำตามได้ง่ายและปลอดภัยมากๆ นั่นก็คือ สี่ท่าออกกำลังกายง่ายๆสำหรับผู้สูงวัยนั่งทำได้ครับ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย ไม่ต้องออกไปนอกบ้าน ขอเพียงแค่มีเก้าอี้ที่มั่นคงหนึ่งตัว กับหัวใจที่พร้อมจะแข็งแรงขึ้นอีกนิด เราก็สามารถสร้างสุขภาพที่ดีให้กับตัวเองได้จากที่บ้านของเรานี่เองครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ท่าบริหารร่างกายที่ออกแบบมาเพื่อวัยของเราโดยเฉพาะ ค่อยๆทำตามไปอย่างช้าๆ ชัดๆ รับรองว่าทำได้อย่างแน่นอนครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันที่ท่าบริหารทั้งสี่ท่านั้น ผมอยากจะขอใช้เวลาสักครู่เพื่อพูดคุยถึงความสำคัญของการออกกำลังกายสำหรับพวกเราชาวสูงวัยกันก่อนนะครับ เพราะการเข้าใจถึงประโยชน์ที่เราจะได้รับ จะเป็นแรงผลักดันที่ดีที่สุดให้เราอยากจะลุกขึ้นมาทำอย่างสม่ำเสมอครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเป็นเรื่องธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดคือ การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ หรือที่ทางการแพทย์เรียกว่าภาวะซาโคพีเนีย กล้ามเนื้อที่เคยแข็งแรงก็จะค่อยๆลดขนาดและความแข็งแรงลง ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราเลยนะครับ ลองนึกภาพตามนะครับ กล้ามเนื้อขาที่แข็งแรง คือเสาหลักที่ช่วยให้เราลุก ยืน เดินได้อย่างมั่นคง เมื่อกล้ามเนื้อส่วนนี้อ่อนแรงลง การลุกจากเก้าอี้ หรือการก้าวขึ้นบันไดก็จะกลายเป็นเรื่องยากขึ้นมาทันที และที่สำคัญคือ มันเพิ่มความเสี่ยงในการพลัดตกหกล้ม ซึ่งเป็นอุบัติเหตุที่อันตรายอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงวัยครับ การออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความสวยงาม แต่เป็นเรื่องของความปลอดภัย และความสามารถในการช่วยเหลือตนเองได้ในระยะยาวครับ นอกเหนือจากเรื่องกล้ามเนื้อแล้ว การออกกำลังกายยังเปรียบเสมือนการเติมน้ำมันหล่อลื่นให้กับข้อต่อต่างๆของเราครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินว่าปวดเข่า ปวดข้อมิควรจะขยับเยอะ แต่ในความเป็นจริงแล้ว การเคลื่อนไหวข้อต่ออย่างพอเหมาะพอดีและถูกวิธี จะช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำหล่อเลี้ยงไขข้อ ทำให้ข้อต่อเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น ลดอาการติดขัดและความเจ็บปวดลงได้ครับ การนั่งนิ่ง ๆ เป็นเวลานานตั้งหากครับ ที่จะทำให้ข้อต่อยิ่งฝืดและติดแข็งมากขึ้น เหมือนบานพับประตูที่ไม่ได้ใช้งานนาน ๆ นั่นแหละครับ และประโยชน์ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ ผลดีต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดครับ การขยับร่างกายอย่างสม่ำเสมอ แม้จะเป็นการขยับเบาๆก็ตาม ก็จะช่วยให้หัวใจของเราได้ทำงานสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ของร่างกายได้ดีขึ้น ช่วยควบคุมระดับความดันโลหิต ลดไขมันในเส้นเลือดทำให้เรารู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า และยังช่วยส่งเสริมการทำงานของสมองอีกด้วยนะครับ เพราะเมื่อเลือดไหลเวียนดี ออกซิเจน และสารอาหารต่างๆ ก็จะถูกส่งไปเลี้ยงสมองได้อย่างเต็มที่ ช่วยให้ความจำดีขึ้น และลดความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อมได้อีกทางหนึ่ง
เอาละครับ เมื่อเราเห็นถึงประโยชน์มากมายขนาดนี้แล้ว ผมเชื่อว่าหลายท่านคงพร้อมที่จะเริ่มต้นกันแล้ว แต่ก่อนจะลงมือปฏิบัติจริง มีข้อควรจำเล็กๆ น้อยๆ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดครับ ข้อแรกและสำคัญที่สุดเลยก็คือ ท่านผู้ฟังที่มีโรคประจำตัว เช่น โรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง หรือมีปัญหาเรื่องข้อต่อและกระดูก ควรปรึกษาคุณหมอที่ดูแลท่านอยู่ก่อนเสมอนะครับ ว่าสามารถออกกำลังกายในลักษณะนี้ได้หรือไม่ และมีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ ข้อที่ สอง คือการเลือกเก้าอี้ครับ ควรเลือกใช้เก้าอี้ที่แข็งแรง มั่นคง ไม่มีล้อเลื่อน และมีความสูงพอดีพอดี ที่เมื่อเรานั่งแล้วฝ่าเท้าทั้งสองข้าง สามารถวางราบกับพื้นได้พอดีครับ การนั่งบนโซฟาที่นิ่มเกินไป อาจจะทำให้ทรงตัวได้ไม่ดีนะครับ ข้อที่ สาม สวมใส่เสื้อผ้าที่สบายๆ ไม่รัดแน่นจนเกินไป เพื่อให้ขยับร่างกายได้สะดวกครับ และสุดท้ายคือการรับฟังร่างกายของตัวเองครับ ทำเท่าที่ไหว ไม่ต้องฝืน หากรู้สึกเจ็บปวด วิงเวียน หรือแน่นหน้าอก ให้หยุดพักทันทีนะครับ การออกกำลังกายที่ดีคือการทำให้เรารู้สึกดี ไม่ใช่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดครับ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับร่างกาย เรามาเริ่มจากการอบอุ่นร่างกายหรือ warm up กันเล็กน้อยก่อนนะครับ การ warm up จะช่วยให้กล้ามเนื้อและข้อต่อของเราค่อยๆ ตื่นตัว และพร้อมสำหรับการออกกำลังกาย ช่วยลดความเสี่ยงของการบาดเจ็บได้ครับ ให้นั่งในท่าเตรียมพร้อมนะครับ คือนั่งหลังตรง ไม่พิงพนักเก้าอี้ วางฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ราบกับพื้น วางมือสบายๆไว้บนหน้าขานะครับ เริ่มจากบริหารคอก่อนนะครับ ค่อยๆ หายใจเข้าช้าๆ แล้วหายใจออกพร้อมกับก้มศีรษะลงช้าๆ ให้คางชิดอกเท่าที่ทำได้
ค้างไว้สักครู่ แล้วค่อยๆเงยหน้ากลับมาที่เดิมครับ จากนั้นค่อยๆเอียงศีรษะไปทางด้านขวา ให้หูขวาเข้าใกล้หัวไหล่ขวา จะรู้สึกตึงๆที่คอด้านซ้ายครับ ค้างไว้สักครู่ แล้วกลับมาตรงกลาง สลับทำอีกข้างหนึ่งครับ ทำช้าๆ ไม่ต้องกระชากนะครับ ต่อมาคือการหมุนหัวไหล่ครับ ให้ยกหัวไหล่ทั้งสองข้างขึ้นหาหู แล้วค่อยๆหมุนไปทางด้านหลังเป็นวงกลมช้าๆ ทำซ้ำสัก ห้าถึงสิบ ครั้ง จะช่วยคลายความตึงบริเวณบ่าและไหล่ได้ดีมากเลยครับ จากนั้นลองหมุนกลับมาทางด้านหน้าอีก ห้าถึงสิบ ครั้งครับ เพียงเท่านี้ร่างกายของเราก็พร้อมสำหรับท่าบริหารหลักแล้วครับ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะครับ ท่าที่หนึ่ง ท่าย่ำเท้าอยู่กับที่ หรือท่าเดินสวนสานาม seated marching ท่านี้นะครับเป็นท่าที่ยอดเยี่ยมมากในการเริ่มต้น เพราะมันเลียนแบบการเดิน ช่วยบริหารกล้ามเนื้อสะโพกและต้นขาด้านหน้า ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อกลุ่มใหญ่ และมีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการลุก ยืนและเดินให้มั่นคงครับ อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในส่วนล่างของร่างกายได้เป็นอย่างดีอีกด้วยครับ วิธีปฏิบัติก็ง่ายมากครับ เริ่มต้นในท่านั่งตรง ไม่พิงพนัก เท้าวางราบกับพื้นทั้งสองข้างเหมือนเดิมครับ หายใจเข้า แล้วขณะที่หายใจออกให้ค่อยๆ ยกเข่าขวาขึ้นมาตรงๆ ให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยที่หลังยังคงตรงอยู่นะครับ พยายามอย่าให้ลำตัวเอนไปข้างหลังนะครับ จินตนาการว่าเรากำลังเดินสวนสนามอย่างสง่างามในท่านั่งครับ ค่อยๆ วางเท้าขวากลับลงสู่พื้นอย่างนุ่มนวล สลับมายกเข่าซ้ายในลักษณะเดียวกันครับ ทำสลับซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ ลองเริ่มต้นทำต่อเนื่องกันประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้ง หรือประมาณ สามสิบ วินาทีครับ ท่านจะรู้สึกได้ถึงการทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณหน้าขาและสะโพกครับ ท่านี้สามารถทำได้เรื่อยๆ เลยนะครับ อาจจะทำระหว่างที่กำลังดูละครเรื่องโปรด หรือนั่งฟังเพลงเพลินๆ ก็ได้ครับ มันเป็นการขยับร่างกายที่ง่ายและปลอดภัยมากๆครับ สำหรับท่านที่แข็งแรงขึ้น อาจจะลองยกเข่าให้สูงขึ้น หรือทำด้วยจังหวะที่เร็วขึ้นเล็กน้อยก็ได้ครับ แต่ยังคงเน้นที่การควบคุมการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และมั่นคงครับ
ต่อไปเป็นท่าที่สองท่าเหยียดขาสลับซ้ายขวา Seated Leg Extension หลังจากที่เราบริหารกล้ามเนื้อด้วยการงอเข่าไปแล้ว ท่านี้จะมาช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า หรือ quadriceps โดยตรงเลยครับ กล้ามเนื้อส่วนนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการช่วยพยุงข้อเข่าให้มั่นคง ลดภาระของข้อเข่า และเป็นกำลังหลักในการถีบตัวเพื่อลุกขึ้นยืนครับ ท่านที่มีปัญหาปวดเข่า การสร้างกล้ามเนื้อส่วนนี้ให้แข็งแรงขึ้น ถือเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งเลยครับ วิธีปฏิบัติก็ไม่ซับซ้อนเช่นกันครับ หนึ่ง นั่งในท่าเตรียมพร้อม เช่นเคยครับ หลังตรง เท้าวางราบกับพื้น สอง หายใจเข้า แล้วค่อยๆเหยียดขาขวาออกไปข้างหน้าตรงๆ พร้อมกับหายใจออก จนเข่าเหยียดตรง เกร็งกล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าค้างไว้สัก สองถึงสาม วินาทีครับ ในขณะที่เหยียดขาให้กระดกปลายเท้าเข้าหาลำตัวด้วย จะยิ่งรู้สึกตึง และเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าแข้งไปในตัวครับ จากนั้นค่อยๆงอเข่ากลับมา วางเท้าลงบนพื้นในท่าเริ่มต้นอย่างช้าๆครับ สลับมาทำกับขาซ้ายในลักษณะเดียวกันครับ ทำสลับซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับท่านี้ลองตั้งเป้าหมายไว้ที่ข้างละ แปดถึงสิบสอง ครั้ง ถ้าทำครบแล้วรู้สึกว่ายังไหวอยู่ ก็พักสักครู่แล้วทำซ้ำอีกหนึ่งรอบได้เลยครับ ข้อควรระวังสำหรับท่านี้นะครับ คือไม่ต้องเหยียดขาจนสุดแรงหรือกระแทกเข่านะครับ ให้เหยียดไปจนรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อต้นขาก็พอครับ และตลอดการทำท่านี้ให้รักษาลำตัวให้นิ่งและตรงไว้เสมอครับ เราบริหารส่วนล่างของร่างกายกันไปสองท่าแล้ว คราวนี้เรามาขยับส่วนบนกันบ้างนะครับ กับท่าที่สาม ท่าบริหารแขนและหัวไหล่ Seated Arm Raises กล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะเราต้องใช้ในกิจวัตรประจำวันตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการหยิบของบนชั้น การยกแก้วน้ำขึ้นดื่ม การสวมใส่เสื้อผ้า หรือแม้แต่การอุ้มหลานครับ การมีกล้ามเนื้อแขนที่แข็งแรง จะช่วยให้เราทำกิจกรรมเหล่านี้ได้อย่างคล่องแคล่วและปลอดภัยครับ ท่านี้เราจะแบ่งเป็นสองส่วนย่อยนะครับ คือการยกแขนไปด้านหน้า และการกางแขนออกด้านข้างครับ ส่วนแรก การยกแขนไปด้านหน้า หรือ forward raises นั่งหลังตรง ปล่อยแขนทั้งสองข้างแนบลำตัวสบายๆครับ ถือแขนตรงแต่ไม่เกร็งข้อศอก หายใจเข้า แล้วค่อยๆยกแขนขวาขึ้นมาด้านหน้าตรงๆอย่างช้าๆ จนแขนอยู่ในระดับเดียวกับหัวไหล่ หรือสูงเท่าที่ทำได้โดยไม่รู้สึกเจ็บครับ หายใจออก พร้อมกับค่อยๆลดแขนลงสู่ท่าเริ่มต้นอย่างช้าๆครับ สลับทำกับขาซ้ายก็ทำแบบเดียวกันนะครับ ลองทำสลับกันข้างละ แปดถึงสิบ ครั้งครับ
ส่วนที่ สอง การกางแขนออกด้านข้าง หรือ lateral raises เริ่มต้นในท่าเดียวกันครับ นั่งหลังตรง ปล่อยแขนแนบลำตัวสบายๆครับ ถือแขนตรงแต่ไม่เกร็งข้อศอก หายใจเข้า แล้วค่อยๆกางแขนขวาออกไปทางด้านข้างลำตัว ยกขึ้นช้าๆ จนถึงระดับหัวไหล่ พยายามอย่าให้ไหล่ยกขึ้นตามแขนนะครับ หายใจออกพร้อมกับค่อยๆ ลดแขนลงช้าๆ สลับทำกับขาซ้ายแบบเดียวกันครับ
เช่นเดียวกันครับ ลองทำสลับข้างละ แปดถึงสิบ ครั้งครับ สำหรับท่านที่รู้สึกว่าการยกแขนเปล่านั้นเบาเกินไป อยากจะเพิ่มความท้าทายขึ้นอีกนิด สามารถหาขวดน้ำขนาดเล็กๆ ที่มีน้ำอยู่เต็ม มาถือไว้ในมือเป็นน้ำหนักถ่วงได้นะครับ จะช่วยให้กล้ามเนื้อได้ทำงานมากขึ้น แต่ย้ำว่าให้เริ่มจากน้ำหนักที่เบาที่สุดก่อนนะครับ ความรู้สึกที่ถูกต้อง คือการรู้สึกเมื่อยล้าที่กล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่นะครับ ไม่ใช่ความรู้สึกเจ็บปวดที่ข้อต่อนะครับ และแล้วก็มาถึงท่าสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ ท่าที่ สี่ ท่าบริหารข้อเท้าและปลายเท้า หรือ ankle rotations and flex ท่านี้อาจจะดูเหมือนเป็นท่าที่เล็กน้อยที่สุด แต่ผมขอบอกเลยครับว่ามีความสำคัญอย่างมหาศาลครับ ข้อเท้าเป็นส่วนที่เราใช้งานหนักตลอดวัน ในการรับน้ำหนักตัวและการเดิน การมีข้อเท้าที่ยืดหยุ่นและแข็งแรง จะช่วยเรื่องการทรงตัวได้ดีมาก ลดความเสี่ยงในการสะดุดหรือข้อเท้าพลิกได้ครับ นอกจากนี้การขยับข้อเท้ายังเปรียบเสมือนการปั๊มเลือดจากส่วนปลายเท้า ให้ไหลเวียนกลับสู่หัวใจได้ดีขึ้น เหมาะสำหรับท่านที่มักจะมีอาการเท้าบวมเมื่อนั่งนานๆครับ ท่านี้ทำได้ง่ายมากๆ และสามารถทำได้บ่อยเท่าที่ต้องการเลยครับ เริ่มจาก นั่งในท่าสบายๆ พิงพนักเก้าอี้ก็ได้ครับ แล้วเหยียดขาข้างหนึ่งออกไปข้างหน้าเล็กน้อย ให้ส้นเท้าลอยจากพื้นนิดหน่อย เริ่มจากการหมุนข้อเท้าครับ ค่อยๆหมุนข้อเท้าขวา เป็นวงกลมช้าๆ ไปในทิศทางตามเข็มนาฬิกา ทำให้ครบ สิบ รอบครับ จากนั้นหมุนกลับในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาอีก สิบ รอบครับ เมื่อครบแล้วให้สลับไปทำกับข้อเท้าซ้ายเช่นเดียวกันครับ หลังจากหมุนข้อเท้าแล้ว เรามาต่อกันที่การกระดกปลายเท้าครับ ให้เหยียดขาขวาออกไปเหมือนเดิม แล้วค่อยๆกระดกปลายเท้าขึ้น ลงช้าๆ เหมือนกับการเหยียบคันเร่งรถยนต์ครับ ทำซ้ำประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้ง แล้วจึงสลับไปทำข้างซ้ายครับ
ท่านจะรู้สึกว่าได้ยืดกล้ามเนื้อบริเวณน่องและหน้าแข้ง ซึ่งจะช่วยลดโอกาสการเกิดตะคริวได้ด้วยนะครับ หลังจากที่เราทำครบทั้ง สี่ ท่าแล้ว อย่าเพิ่งรีบลุกไปไหนนะครับ เราควรจะทำการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ หรือคูลดาวน์ปิดท้ายสักเล็กน้อย เพื่อช่วยให้กล้ามเนื้อค่อยๆ ผ่อนคลาย ลดอาการปวดเมื่อยที่อาจจะเกิดขึ้นในวันรุ่งขึ้นนะครับ อาจจะทำท่ายืดเหยียดขา โดยการเหยียดขาข้างหนึ่งออกไป วางส้นเท้าลงบนพื้น แล้วค่อยๆ โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย จนรู้สึกตึงที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง ค้างไว้สัก สิบห้าถึงยี่สิบ วินาที แล้วสลับข้าง หรือทำท่าบิดลำตัวช้าๆ เพื่อยืดกล้ามเนื้อหลังก็ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ สี่ ท่าบริหารร่างกายง่ายๆ ที่เราได้ลองทำความรู้จักกันในวันนี้ ตั้งแต่ท่าย่ำเท้าอยู่กับที่ เพื่อบริหารสะโพกและต้นขา ท่าเหยียดขาเพื่อสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อหน้าขาและหัวเข่า ท่าบริหารแขนและหัวไหล่ เพื่อช่วยในกิจวัตรประจำวัน และปิดท้ายด้วยท่าบริหารข้อเท้า เพื่อการทรงตัวและการไหลเวียนโลหิตที่ดีครับ หัวใจสำคัญของการออกกำลังกาย ไม่ได้อยู่ที่ความหนักหรือความนาน แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอครับ การทำท่าบริหารเหล่านี้เพียงวันละ สิบถึงสิบห้า นาที แต่ทำทุกวันหรือเกือบทุกวัน จะให้ผลดีกว่าการหักโหมทำหนึ่งชั่วโมงเต็ม แล้วหยุดไปเป็นอาทิตย์นะครับ ลองจัดช่วงเวลาที่ท่านสะดวกในแต่ละวัน อาจจะเป็นช่วงเช้าหลังตื่นนอน หรือช่วงบ่ายระหว่างดูทีวี ให้เป็นเวลาแห่งการดูแลตัวเองนะครับ ผมขอเน้นย้ำอีกครั้งนะครับว่าท่าบริหารเหล่านี้เป็นเพียงคำแนะนำเบื้องต้นเพื่อการส่งเสริมสุขภาพทั่วไปเท่านั้น ไม่สามารถใช้ทดแทนคำแนะนำจากแพทย์ หรือนักกายภาพบำบัดได้นะครับ โดยเฉพาะท่านที่มีภาวะเจ็บป่วยอยู่ ควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อรับคำแนะนำเกี่ยวกับท่าออกกำลังกายที่เหมาะสมกับสภาวะร่างกายของท่านโดยเฉพาะครับ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ตั้งใจติดตามรับฟัง และอาจจะขยับร่างกายตามไปพร้อมๆกันกับไม้ไกลฝั่งในวันนี้ครับ ผมหวังว่าเนื้อหาในตอนนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน หันมาใส่ใจการเคลื่อนไหวร่างกายกันมากขึ้นนะครับ โปรดจำไว้เสมอนะครับว่า การขยับร่างกายเพียงเล็กน้อยในวันนี้ คือการลงทุนเพื่อความสุขและความแข็งแรงในวันข้างหน้าของเราเอง
ถ้าท่านชื่นชอบเนื้อหาที่เป็นประโยชน์เช่นนี้ กรุณากด subscribe กดไลค์ และแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เหล่านี้ต่อไปให้กับคนที่คุณรักและห่วงใย เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรง และมีความสุขในวัยไม่ใกล้ฝั่งไปด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ ผมดิเรก ต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ และเช่นเคยนะครับ หากมีปัญหาด้านสุขภาพ ควรปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเสมอครับ สวัสดี